ไร้ญาติเหลียวแล สงเคราะห์คนชรา ณ โรงพยาบาลนครปฐม เราร่วมแรงร่วมใจกันเถิดนะ เชิญเชิญคุณโยม มาร่วมบุญกันเถิด เท่าที่คุณโยมพอจะช่วยได้ ขอเชิญโยมทุกคนทุกท่าน มาร้อยดวงใจช่วยกันสงเคราะห์ มาช่วยสงเคราะห์คนชรา ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงที่ไร้ญาติไม่มีญาติเหลียวแล เราร่วมแรงร่วมใจกันเถิดนะ อะไร ใครหนอ ท่านใดหนอที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งจองเป็นเจ้าภาพ เชิญเชิญคุณโยมด้วยใจเมตตานะ เรามาร้อยดวงใจช่วยกันเถิด มาจองเป็นเจ้าภาพ ร่วมด้วยช่วยกันนะโยม เชิญเชิญนะ